ด่วนสุดยอดแห่งค่ำคืนนี้แฟนฟุตซอลไทยทั้งประเทศต่างต้องลุกขึ้นเฮกันลั่นเมื่อทีมฟุตซอลเยาวชนทีมชาติไทยสร้างผลงานประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการลูกหนังในร่มของชาติ หลังสามารถเอาชนะทีมชาติอุซเบกิสถานไปได้อย่างขาดลอย 6-2 ในรอบชิงอันดับ 3 ศึกฟุตซอลเอเชียนยูธเกม 2025 ที่สนามอินดอร์อารีนาเมืองทาชเคนต์ประเทศอุซเบกิสถาน ซึ่งชัยชนะในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการคว้าเหรียญทองแดงประวัติศาสตร์ในรายการระดับทวีปเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาอันก้าวกระโดดของเยาวชนไทย ที่สืบทอดจิตวิญญาณแห่งความมุ่งมั่นจากกลุ่มที่ทีมชาติชุดใหญ่ได้อย่างเต็มภาคภูมิ ความสำเร็จครั้งนี้ถือเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่แฟนบอลไทยจะไม่มีวันลืม เพราะมันคือสัญลักษณ์ขององค์การก้าวข้ามขีดจำกัดในยุคที่หลายคนเคยตั้งคำถามว่า เด็กไทยจะไปได้ไกลแค่ไหนบนเวทีระดับเอเชีย แต่ในค่ำคืนนี้คำตอบได้ถูกประกาศอย่างชัดเจนบนพื้นสนาม เมื่อเสียงหวีดสุดท้ายดังขึ้นพร้อมกับภาพของเหล่านักเตะเยาวชนไทยที่กอดกันกลมด้วยน้ำตาแห่งความสุขและเสียงปรบมือดังกึกก้องจากผู้ชมทั่วสนาม เกมนี้เริ่มต้นอย่างดุเดือดตั้งแต่นาทีแรก ทีมชาติอุซเบกิสถานซึ่งได้เปรียบจากการเล่นในบ้านพยายามเปิดเกมบุกเข้าใส่ไทยทันที หวังใช้เสียงเชียร์และความคุ้นเคยของสนามกดดันฝ่ายตรงข้าม แต่กลายเป็นทีมชาติไทยที่โชว์ความเยือกเย็นและวินัยในการเล่นได้เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด การเคลื่อนบอลอย่างแม่นยำการซ้อนตำแหน่งการยืนระยะและจังหวะสวนกลับที่เฉียบคมทำให้แนวรับของเจ้าถิ่นต้องเจอกับปัญหาอย่างหนัก และไม่นานนักความพยายามของไทยก็เป็นผล เมื่อกัปตันทีมไทย ธันวาศรีสมบัติ ใช้ความเร็วทะลุเข้าไปยิงด้วยซ้ายเต็มข้อบอลพุ่งเสียบเสาเข้าไปอย่างสวยงามให้ทีมไทยออกนำ1-0ท่ามกลางเสียงเฮของกองเชียร์ชาวไทยที่เดินทางมาจากหลายประเทศในเอเชีย หลังจากนั้นเกมของไทยยิ่งมั่นใจขึ้น นักเตะทุกคนเล่นด้วยความเชื่อมั่นในระบบที่ซ้อมกันมานาน ทั้งการเพรสซิ่งจากแดนบนการเปลี่ยนจากกลับเป็นรุกในเสี้ยววินาที และการประสานงานระหว่างแนวรุกอย่างลงตัว นาทีที่ 10 ไทยได้ประตูที่ 2 จากจังหวะเข้าทำสุดงามของ อุสมานมูซาจูเนียร์ ดาวรุ่งที่ได้รับแรงบันดาลใจจากกลุ่มพี่อย่างอุสมาน มูซาชุดใหญ่เขาใช้สปีดและพลังทะลวงแนวรับก่อนแปบอลลอดหว่างผ่านผู้รักษาประตูเข้าไปอย่างเหนือชั้น กลายเป็นประตูที่เรียกเสียงฮือฮาไปทั่วโลกออนไลน์ในทันที อุซเบกิสถานพยายามตั้งเกมกลับมาและได้ประตูตีไข่แตกในช่วงท้ายครึ่งแรกจากลูกยิงระยะไกลที่พุ่งเสียบสามเหลี่ยมอย่างสุดสวย ทำให้จบครึ่งแรกไทยนำ2-1 แต่ในห้องแต่งตัวทีมสตาฟโค้ชของไทยนำโดย โค้ชป๋อม กล่าวกระตุ้นนักเตะด้วยคำพูดที่เต็มไปด้วยพลังว่า เรามาไกลเกินกว่าจะกลัวเราไม่ได้มาเพื่อแค่เหรียญเรามาเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ คำพูดนั้นจุดไฟในใจของเด็กทุกคนและครึ่งหลังที่ออกมาเล่นจึงกลายเป็นการแสดงที่สมบูรณ์แบบของทีมชาติไทยในฐานะทีมที่เหนือกว่าอย่างแท้จริง เพียงเริ่มครึ่งหลังไม่ถึง 3 นาที ไทยได้ประตูนำห่าง 3-1 จากลูกยิงของณัฐวุฒิ ศรีทอง ที่ตัดบอลจากกลางสนามก่อนลากเข้าไปซัดเต็มข้อบอลพุ่งเสียบตาข่ายอย่างเฉียบคม และจากนั้นเพียงไม่กี่นาทีต่อมา พงษ์พัฒน์จันทรา ก็มาบวกเพิ่มอีกหนึ่งจากการเข้าชาร์จระยะเผาขนหลังเพื่อนเปิดบอลมาอย่างแม่นยำ ไทยนำ 4-1 และควบคุมเกมไว้ได้ทั้งหมดเสียงเชียร์ของเจ้าบ้านเริ่มเงียบลงทีละน้อย ขณะที่เสียงตะโกน ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ดังสนั่นขึ้นจากมุมอัฒจันทร์ที่มีธงชาติไทยสะบัดอย่างภาคภูมิ ในช่วงท้ายเกมไทยยังคงเดินหน้ากดดันไม่หยุดและมาได้เพิ่มอีก 2 ประตูจากลูกยิงของรช.ตมณีวงศ์และสราวุธภูมิมงคล ที่ปิดจออบให้ทีมไทยนำขาดลอย 6-1 ก่อนอุซเบกิสถานจะยิงปลอบใจในนาทีสุดท้ายเป็น 6-2 แต่ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งความยิ่งใหญ่ในคืนนี้ได้อีกแล้ว เสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นพร้อมกับภาพความสุขของนักเตะไทยที่โผล่เข้ากอดกันทั้งน้ำตาและรอยยิ้ม มันไม่ใช่แค่ชัยชนะแต่คือการปลดปล่อยความภาคภูมิใจและการประกาศศักดาของฟุตซอลไทยในระดับเยาวชน หลังจบเกมสื่อเอเชียและต่างประเทศต่างยกย่องผลงานของทีมชาติไทยว่าเป็นเกมที่เล่นด้วยสมองและหัวใจ นักวิจารณ์ฟุตซอลจากญี่ปุ่นถึงกับกล่าวว่า เยาวชนไทยกำลังเดินบนเส้นทางเดียวกับบราซิลและสเปน พวกเขาเล่นด้วยความเข้าใจเกมในระดับสูงเกินวัย ขณะที่แฟนบอลอุซเบกิสถานเองยังลุกขึ้นปรบมือให้กับทีมไทยอย่างให้เกียรติ นี่คือภาพที่สวยงามของวงการกีฬา ที่ความพยายามและความทุ่มเทได้รับการยอมรับจากคู่แข่งอย่างแท้จริง ชัยชนะในครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกอย่างมาจากการวางระบบเยาวชนที่แข็งแกร่งของสมาคมฟุตซอลแห่งประเทศไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมา จากการสร้างลีกเยาวชนฟุตซอลโรงเรียนการฝึกซ้อมตามมาตรฐานฟีฟ่าและการให้โอกาสเด็กๆได้ลงเล่นในระดับนานาชาติอย่างต่อเนื่อง เด็กกลุ่มนี้เติบโตขึ้นมาพร้อมจิตใจที่ไม่กลัวความพ่ายแพ้ พวกเขาเรียนรู้จากความผิดพลาดและใช้ประสบการณ์ทุกนัดเป็นบันไดสู่ความสำเร็จ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมทีมไทยจึงสามารถเอาชนะทีมระดับแถวหน้าอย่างอุซเบกิสถานได้อย่างเหนือชั้นเช่นนี้ โค้ชป๋องกล่าวหลังเกมด้วยน้ำเสียงสั่นว่า ผมภูมิใจในลูกทีมทุกคนพวกเขาไม่ใช่แค่เด็กที่เล่นฟุตซอลเก่ง แต่คือเยาวชนที่มีหัวใจนักสู้พวกเขาเล่นเพื่อธงชาติเพื่อครอบครัวและเพื่อทุกคนที่อยู่บ้านและส่งแรงเชียร์มา ขณะเดียวกันกัปตันทีมธันวากล่าวทั้งน้ำตาว่า นี่คือความฝันของพวกเราทุกคนการได้เหรียญทองแดงในรายการใหญ่อย่างยูธเกม มันคือสิ่งที่เราจะไม่มีวันลืม คำพูดนั้นทำให้หลายคนในสนามถึงกับน้ำตาคลอ เพราะมันสะท้อนความหมายของคำว่า สู้เพื่อชาติ อย่างแท้จริง เมื่อมองย้อนกลับไปไทยเริ่มต้นทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยเสียงวิจารณ์มากมาย หลายคนมองว่าอาจไม่สามารถผ่านรอบแบ่งกลุ่มได้ แต่พวกเขากลับพลิกสถานการณ์ด้วยการเอาชนะคู่แข่งทีละทีม จากเกมแรกที่เสมอกับญี่ปุ่นอย่างสุดมัน ไปจนถึงชัยชนะเหนืออิหร่านในรอบก่อนรองชนะเลิศที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ แม้จะพลาดเข้าชิงทองหลังพ่ายต่อเกาหลีใต้ในรอบรอง แต่เด็กไทยไม่ยอมแพ้พวกเขากลับมาแก้ไขข้อผิดพลาดและพิสูจน์ตัวเองในนัดชิงอันดับ 3 ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด ภาพขององค์การรับเหรียญทองแดงบนโพเดียมถือเป็นช่วงเวลาที่งดงามที่สุดในค่ำคืนนั้น นักเตะไทยยืนเรียงแถวอย่างสง่างามพร้อมน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม ขณะที่เพลงชาติไทยดังขึ้นก้องในสนาม ต่างชาติหลายคนยืนขึ้นเพื่อแสดงความเคารพต่อทีมเล็กจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่หัวใจใหญ่เกินตัว การคว้าเหรียญนี้ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จในสนาม แต่ยังเป็นเครื่องยืนยันว่าฟุตซอลไทยได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริง ยุคที่เยาวชนไทยสามารถต่อกรกับทีมชั้นนำของเอเชียได้อย่างเท่าเทียม หลังจากกลับถึงประเทศไทย สนามบินดอนเมืองเต็มไปด้วยแฟนบอลที่มารอต้อนรับนักเตะและทีมสตาฟอย่างอบอุ่น เสียงตะโกน สู้ต่อไปทีมชาติไทย ดังลั่นทั่วอาคารขณะที่เด็กๆหลายคนถือป้ายเขียนว่า พี่ๆคือฮีโร่ของพวกเรา ภาพเหล่านี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนทั่วประเทศที่จะลุกขึ้นฝึกฝนและไล่ตามความฝันบนเส้นทางของฟุตซอล เพราะพวกเขาได้เห็นแล้วว่าความพยายามไม่เคยทรยศใคร ความสำเร็จครั้งนี้ยังส่งผลต่อชื่อเสียงของวงการฟุตซอลไทยในระดับโลก เว็บไซต์ฟุตซอลแพลเน็ตของสเปนได้ลงบทความพิเศษยกย่องไทยว่าเป็น ประเทศที่มีระบบเยาวชนพัฒนาเร็วที่สุดในเอเชีย พร้อมชี้ว่าการเติบโตอย่างต่อเนื่องของไทยอาจทำให้ทีมชุดใหญ่มีลุ้นในฟุตซอลเวิลด์คัพในอนาคตอันใกล้ ขณะที่สื่อญี่ปุ่นอย่างนิกกันสปอร์ตยังระบุว่า ทีมเยาวชนไทยเล่นได้ฉลาดเกินอายุ เห็นได้ชัดว่าพวกเขาได้รับการปลูกฝังด้านแท็กติกและวินัยตั้งแต่ระดับรากหญ้า หากพูดถึงจิตวิญญาณของเกมนี้คงหนีไม่พ้นคำว่า หัวใจไทยไม่ยอมแพ้ เพราะแม้ต้องเล่นต่อหน้าผู้ชมเจ้าถิ่นนับหมื่น เสียงโห่เสียงเชียร์กดดันตลอดเกมแต่เด็กไทยกลับยืนหยัดด้วยรอยยิ้ม ทุกครั้งที่ล้มก็ลุกขึ้นทุกครั้งที่พลาดก็ปรบมือให้เพื่อนร่วมทีมแทนที่จะโทษกันเอง พลังแห่งความสามัคคีนี้คือรากฐานของชัยชนะอย่างแท้จริง และนี่คือสิ่งที่คู่แข่งหลายทีมกล่าวยกย่องหลังเกมว่า ทีมไทยเล่นเหมือนครอบครัว ซึ่งเป็นคำชมที่มีค่ามากกว่าถ้วยรางวัลใดๆ จากชัยชนะครั้งนี้หลายฝ่ายในวงการกีฬาต่างคาดหวังว่า สมาคมฟุตซอลจะต่อยอดความสำเร็จไปสู่การสร้างศูนย์ฝึกเยาวชนมาตรฐานสากล เพื่อรองรับความสามารถของเด็กไทยรุ่นต่อไป รวมทั้งส่งนักเตะเหล่านี้ไปเก็บประสบการณ์กับสโมสรต่างประเทศมากขึ้น เพื่อพัฒนาให้ครบทุกมิติไม่ว่าจะเป็นความฟิตความเข้าใจเกม หรือจิตวิทยาการแข่งขันเพราะหากพัฒนาอย่างต่อเนื่องฟุตซอลไทยมีศักยภาพมากพอที่จะขึ้นไปท้าทายชาติระดับโลกได้แน่นอน ค่ำคืนนั้นที่ทาชเคนต์จบลงด้วยภาพของธงชาติไทยโบกสะบัดเคียงข้างธงชาติของชาติอื่นๆ ท่ามกลางสายลมเย็นและเสียงเพลงชาติไทยที่ดังอย่างภาคภูมิใจ มันไม่ใช่แค่เกมกีฬาแต่คือความหมายขององค์การต่อสู้ความสามัคคีและศรัทธาในศักยภาพของคนไทยทุกคนที่ร่วมส่งแรงใจให้ทีมชาติไทยจนถึงวินาทีสุดท้าย เด็กๆเหล่านี้คืออนาคตของชาติคือแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งประเทศ ว่าหากเรามีความฝันกล้าเผชิญหน้าและไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆ เราก็สามารถสร้างประวัติศาสตร์ได้เช่นกัน และนี่คือค่ำคืนที่ชื่อของฟุตซอลทีมชาติไทยรุ่นเยาวชน จะถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการกีฬาเอเชียตลอดไป ชัยชนะ 6-2 เหนืออุซเบกิสถานไม่เพียงแต่เป็นตัวเลขในสกอร์บอร์ด แต่มันคือสัญลักษณ์ของความหวัง ความเชื่อและหัวใจนักสู้ของคนไทยทั้งชาติ ที่พร้อมก้าวต่อไปสู่อนาคตที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฟุตซอลไทยไม่ใช่แค่เกมในสนามแต่คือเรื่องราวของหัวใจที่ไม่มีวันยอมแพ้